มึงเล่นตัวอะไรวะเพื่อน
Wave will bring strength and hope to the whole universe.
อ๋อมเล่นแล้ว อืมถ้าวาร์ปก็หวือหวาอยู่นะ พอใช้ได้ใช้ได้ คิว ทาร่ามันออฟเหรอวะ
รอบเลนรอบเลย
อืมร้องเพลงอย่างเพอเลยน้องหนุ่ม
Pursuing my dreams.
ทำไมชอบเอาตัวแปลกๆมาเล่นกันวะ งงเหมือนกัน เฮ้ย สวยจัด อายะ อายะ
I will lead my members towards the light.
มาอยู่กับทาร่าติดงอมแงม เลยวะใช่ป่าวะเออ
It's my wish and duty.
แรกมันอยู่กับแครี่แล้วแครี่มันยืนไม่ไหว
อ๋อ กูก็ว่ามันทำไมอยู่กับทาร่างอมแงมเลย
อืม ตัวครับ
ไม่น่าไหววะ อยู่กับอายะ เหมือนมีสองสี่สี่ skill
ผมเด็กจองมันประจองใจบาย
อะไรวะน่า ฆ่าไม่ได้หรอกตอนนี้มันฆ่าไม่ได้ มันอยู่กับอายะ โอ้กูเลยยอม เอาได้ก็ได้ เอาไม่ได้อะนะ
โอ้ยเอ้ยแม่งกดแข็งไอ้ย้อย
Like a baby. I will lead my members towards the
เอารีฟิว
ไม่ได้ไม่ได้แพนด้า
light. It's my wish and duty.
ว้าว หมดตอกละ
โอ้โห
โคตรปวดเลยเหี้ยทาร่า
ออกไม่ได้วะ ไม่ซานิสมันอ่อนน่ะ โอ้มันทำไมชอบจับกันมาวะช่วงนี้มันเป็นอะไรอะฮัลโหล my friend motherfucker อันนั้นมีไซแฮน
ฮีโร่มันอยู่ rank F ไปนะเว้ยฮีโร่มันอยู่ rank F ไปนะเว้ย ตอนนี้จ้ะ
อะไรนะอยู่ rank F ใช่ไหม rank สูงสุดเลยใช่ปะ
อืม อืมอยู่ rank สูงสุดเลย
อืม หาจับมาเด้อ
อุ้ยเหี้ย ต่อยไม่โดนไอ้สัส
ตำราดอยคำว่ะ มันเล่นตามตำราดอยคำ
รอยเซอร์คำนวณ เชี่ยดูดิ มันก็ยืนอึดๆไปอย่างนั้น
น้องวันน่ะ
มันก็ยืนอึดๆไปงั้นแหละ ตัวล้วงมันเป็นซานิสมันทำอะไรไม่ได้มันทำยากมันตีเขาไม่เข้าด้วย เหี้ย
ไม่ค่ะหรอกเมื่อกี้มันตีกว่าจะตายอายะปล่อย skill มันมันจะตายเอง
มึงบอกมันนี่ เล่นนะมึงถ้าถ้าถ้าจะเอาอ่ะล้วงล้วง carry กับ mage พอ ดักล้วงเลย มันแพ
อืม้
ถ้าดูมันไม่เอา ไอ้สัส
ล้วง carry กับ mage ด้วยเพื่อนซานิส
ดักเลยบอกมันดักป่าเลยที่
มันเดินแต่แบบว่ามันเอามันเอาแต่ฐานละมันเอาแต่แบบตัวหนาหนามันเข้าแต่หาตัวหนาหนาวะ
ดักได้ดักเลย
กูท้อแล้วเนี่ย น่ะได้นะมันเล่นได้นะ
เนี่ยมันได้ที่ไหนล่ะ
ไม่ได้ทุบก็ตายทุบก็ตายมัน
Pursuing my dreams.
เจ็บแถบด้วยกลาง
บนนี่เฮียไม่มีคนไปกัน
Wave will bring strength and hope to the universe.
แล้วแครี่ก็ไปกดแต่ล่าง
ยากว่ะมาแล้ว ถอยดิเอ้า โอ้ยแต่ละทีแต่ละตัวไม่ได้แต่ละที
ไหวหรือ
ขนาดแพนด้าป่านะฝั่งนู้นอะซานิสกูยังทำอะไรไม่ได้เพราะว่าแพนด้ามันหวือหวาของมันเยอะเลย
อืมเพนด้าเล่นดีกว่าเยอะ
แพนด้ามันยังหวือหวากว่า
Nothing will stop me from pursuing my dreams.
ไม่มันจับมาเพราะอะไรกูงงเหมือนกัน
ได้ พอแล้วเพนด้าอยู่ล่าง
อย่าเสียเวลาตอนนี้
โอ้โดนคีบไปเวน
กูบอกแล้วเสียเวลา มันก็ยังจะล้วงทาร่าอีกว่าคิดว่าไงวะเพื่อน
กูก็งงกับมันในสัตว์
กูกูก็งงกับมันเนี่ยว่าโดนแต่ทาร่า
ไอ้เหี้ยมึงจะอะไรตีให้ตายจริง
ตัวอื่นตีเยอะแยะเพื่อนอย่าไปตีทาร่าเสียเวลา กูเปิดไมค์ทั้งหมดแม่งเลย เฮ้ยดูดิ
กูลวงกูลวง กูหนีละ
โอ้โห น่าดูดิดูมันดิดูมันดิ ดูมัน ไอ้เหี้ยวิ่งดีเป็นหมาไอ้สัตว์เอ้ย
เฮ้ยเล่นไม่ได้อ่ะเหี้ย โอ้ยสัตว์กูปวดกระบาลเลยกูเห็นตั้งแต่แรกแล้วว่ายังไงก็จับ จับแน่แน่
ตำราดอยคำที่เถิงหายกันไปเนิ่นนาน ห่างหายไม่ใช่เหิงหาย ดูดิว่ามันเอามาตามตามตารามตำราดอยคำ ไปดูโดนการมากก็เนี่ยไอ้เหี้ย <laughs> แหกตำราดอยคำ กูเลยยังชอบเลยแม่งเอามาเล่นไม่ได้ละ เดี๋ยวดูมันนะเดี๋ยวดูมันนะเดี๋ยวมันไปตีทาร่าอีกรอบ เนี่ยไอเนี่ยซูมอยู่เนี่ยน่าจะล้วงได้นะจริงๆว่าปะ
อืม
ได้ใครนะโอ้โหไม่ได้ใครเลย โอ้โหโคตรแรงเลยวะ
มันออก damage
ป่ามึงทำอะไรไม่ได้เลย ไอ้ชิปหาย
มันเกิดมาทั้งหมดไง
เออ มึงทำอะไรไม่ได้จริงๆอ่ะซานิส มึงจับมาทำไม
อุ้ยเหี้ย
ไม่ตายมึงโดนแล้ว
ไอ้สัตว์เด้อ
เรียบร้อยไปคุยกับรากมะม่วง
เหี้ย มันโอ้โหนิดเดียวไอ้สัตว์
กูหวังพึ่งใครได้บ้างเนี่ย
ถ้าต่อยเฉียดเฉียด
กูหวังพึ่งไวโอแล้วกัน
ไอโอว่าแรงอยู่
แต่แต่แต่ต้องล้วงเว้ยมันแรงขนาดไหนแต่มึงต้องล้วง
มึงดักป่าไปชานิดไอ้เหี้ยไม่ต้องไปเดินโง่ๆไปตีเขาหรอก ตัวมันทำเหี้ยได้อ่ะมึงดักป่าล้วงเมดล้วงแครี่เขาดีกว่า จีบหายฮีโร่มันอยู่แรงเงียบไปนะเว้ย
ตัดเลือดก็ไม่อยู่อ่ะ แรงเกิน เอาละเสียเวลา หาย ตีใครบ่ได้เลยเพื่อนนั่นน่ะดูนะไปแล้วครับจังหวะนี้วิ่งไปแล้วไอ้เหี้ย
ตามทันบ่ ตามทันบ่
กูละท้อกับปากกู ไอ้เหี้ย เอาแล้วจังหวะนี้ทำไง จังหวะนี้ทำไง จังหวะนี้มึงทำไงมึงมึงฆ่ามันได้ได้ดิแตก หวังพึ่งไวโอได้อย่างเดียวเลยเนี่ย
แก๊กแก๊กไม่อยู่ถอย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 แก๊กไม่อยู่ ถอยกันเล่นไม่ได้
ว่าโรมกูก็ได้ดีนะทุกอย่างได้ดีสมูทตี้ผลไม้ไอ้เหี้ย กูบอกแล้วอย่าไปดูตำราดอยคำมากไอ้เหี้ยเป็นอย่างนี้นี่เอง เฮ้ยได้โอ้โหไปได้แล้วฮายาเตะ ฮายาเตะอะไรวะไอ้นั่น เอลซูเอลซู
ที่แม่งยิงกูเจ็บจัดเลย
มึงฟาร์มของมึงยังไม่พออีกเหรอวะไอ้เหี้ย ได้ยังไม่พอกูเห็นมึงของหลายชิ้นมึงก็ยังฆ่ามันไม่ได้สักที เอาละครับจังหวะนี้แยกดันแล้วลูกพี่กู
อุ้ย
เฮ้ยกูตาย มันดักป่าโทษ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 ไปแล้วไปแล้วไอ้เหี้ยแรงเอฟกูไปแล้ว
ไปแล้วไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว
แรงเอฟกูแว้นไปนู่นแล้ว
ไอ้เหี้ย
ทำเหี้ยไม่ได้แล้วไปแล้วแตก
ไอ้สัตว์ แม่งก็ยิงแม่นจัด
มึงดูดิมันดุบทาร่ามึงดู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  มึงดูมัน มึงดูมัน สภาพเรียบร้อยแตก โอ้โห ขนาดมึงมีดาบแดงแล้วนะมึงจะทำอะไรมันไม่ได้เลย กูสงสารวะกูสงสารตัวเองเนี่ยไอ้เหี้ย กูเจอซานิสเมื่อตอนกลางวันก็เจอว่าเออ
อืม
ยูทูบอย่าหาไปดูกันเด้อ
จะเห็นมึงบอกว่าอย่าดู
<laughs> เออ
pro player เยอะ
เอออย่าดู
อย่าดู pro player
อย่าดูนนทการมากกับดอยคำ
pro player ดู pro player เยอะเหี้ย สงใช่เลย ได้ปะ
ได้ตัวเดียวคุ้มปะเนี่ย กูมาเพื่อรีวิว skin แต่กูดันเอาแล้วดอยคำเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมาว่ะเฮ้ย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 
เอาดิ
เฮ้ยดอยคำมันมาว่ะเฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยมันมาว่ะมันมาว่ะ เอ้า มันมาว่ะ
เฮ้ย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 
โอ้ยไอ้เหี้ยถ้าแก๊ปไม่ทำให้มันไม่มาหรอก
เอาว่ะเฮ้ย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  ไม่ไม่ไวโอ
เออ
เออ
เหี้ย
ได้ปะเนี่ยจบได้ปะเนี่ยมึงก็แทงดิไอ้ไอ้ดอยคำ เออมึงตีป้อมไม่ได้หรอวะเนี่ย ยิงป้อมไป ตีป้อมไปคีย์บอร์ดไอ้สัตว์เรียบร้อยแตก ไปแล้ววีโอกูวิ่งมาแล้ว เอา dark ได้ป่าวะไม่ได้วะสามคน
เหี้ยอะไรเนี่ย
กูต้องมาเจอเกม
มาตีดิก็เผื่อได้ไปโอแรง มาตัดตัดฟิว
ได้เหรอเพื่อนมันมันได้เหรอปะ
มานี่มานี่ เออนี่มันไม่ได้สองคน ได้ป่ะ damage แรงป่ะ
ถ้าชาร์จสัก ได้อยู่ชาร์จอะ
ดักหรือเปล่าฟิวดักดักดัก มาแน่ฟิว ได้ได้ได้
ตาย ก็อย่างนี้สิวะ อันนี้กูยังไม่เกิดเลยปะ
มึงไม่ต้องพูดถึงวันนี้เหี้ย มึงไม่ต้องพูดถึงมันนี้เหี้ยมันทำคุยเลยไม่ได้อะไอ้ตัด แม่ง no name มาตอนนี้ไอ้เหี้ย
เฮ้ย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  ของของแบบของไม่มีแบรนด์ใช่ปะ โอตีไปดัก
สวย
เฮ้ยมันมีประโยชน์ อยู่เนี่ยมันตีตีดักได้เนี่ยตีดักดิไอไอเบื้อก
no brand เลยอ่ะ เหรอมึงก็ตี dark นี่ มึงรอเหี้ยอะไรสัตว์
ของโนเนมไหมของโนเนม
เออของ no name ไอ้สัตว์
ของโนแบรนด์ กูหวังพึ่งมันไม่ได้แล้วตอนเนี้ยกูหวังพึ่งมันไม่ได้แล้ว
ให้มีแบรนด์นี่
แบนเว็บไป
Spread my songs even further. Reflection wave!
กูมากูมารีวิว skin ยีน่าแล้วกูมารีวิวซานิสมาเนี่ยเฮีย ไอ้สัส
ของ no brand เลยอะ
เอาเดี๋ยวดิ ตาย
อะไรวะ มึงเอาให้ตายนะไอ้เหี้ย
กูไรฮะ
เอาตาดิกูไปไหนวะน้า
เอาเฮ้ย
เฮ้ย เอาให้ได้เหี้ย มันผิวไหวทั้งสายน้ำจังวะไอ้สัตว์
เฮ้ยมันไวเกิน เพื่อนไปไหนแล้ววะ มันวาร์ปกลับบ้านไปแล้วมั้งน่ะ
ไม่รู้
ปล่อยแม่งก่อน ไหวปะน่ะตีทาร่านะ
ไม่รู้ไม่น่าไหว
กูดันเวฟฮะ
เดี๋ยวที่ได้เจอกูดักอีก ยิงกูจังเลย
คิกซี่อยู่ล่าง
ชอบกระโดดใส่กูนะไอ้เหี้ยทาร่าเนี่ย
โอ้มึงต่อยคีปใช่ไหม
โอ้ยเหี้ยโดนใครไม่รู้ข้างหลัง
มึงมึงต่อยคีปใช่ไหมแก
กูจะต่อยคนนี่แหละ
อ๋อสัตว์กูรู้ว่าจะต่อยคีป
มันไปโดนข้างหลัง
มึงเอามาดิเนี่ยไอหมีภูเนี่ย เอามาดิซานิดหมีภูเนี่ย
อย่าเลยว่าเอาดิเอาดิ เอาดิ
หมีภู
คิด คิด คิด
ไอสัตว์เนี่ย
ไอ้เหี้ย
มันไม่ทำเหี้ยจริงๆว่ะลูกพี่กูเนี่ย
เหี้ยเหี้ย รับอย่างเดียวเลย
เสียเวลามากว่ะตีเอเวนอะ
อืม แต่ไปตีมันเราเจ็บเปล่าๆหาตีคนอื่น
รอ dark อีกตัวไม่รู้จะจบได้ปะเนี่ยเดี๋ยวกูดัน wave ก่อน สามทางเลยต้องเอาต้องรอ
ก็เอาเอาแตกแตกแต่สามทาง
dark อีกตัวแล้วก็สามทาง
ถ้าไม่ได้สามทางเล่นไม่ได้หรอก
สามทางน่าจะจบได้
ตัวมันอึดจัด
ถ้ามันไม่เป็นมึงมันชนะไปแล้ว สัตว์เอ้ย กูมันเหนื่อยอะไรกับเกมแบบนี้นะเออไปโอยิงไปเพื่อน เฮ้ยถอยก่อน กูตายปล่อยกูเออ ปล่อยกู กูบอกให้ปล่อยกู
ไม่ได้เมื่อกี้แก๊กไม่อยู่
ยังยัง
อ้าวแล้วเหี้ยตอนนี้ไปตายไงวะน่ะ
ปล่อยกู กูบอกให้ปล่อย
เหี้ย
อย่าไปดูถูกเทพเจ้าไอ้เหี้ย
มึงมามึงแตกนะ
เทพเจ้ากูไปแล้วไปอยู่สวรรค์ชั้นเจ็ดแล้ว
ที่ต้องถอยมาตั้งรับด่วนด่วนๆโดนไปหนึ่งเจ็บ
แชมป์ฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ยสวย
อุ้ย
มึงจะรีบกันไปไหนมาด้า เฮ้ยคีบไม่ดันนะ
คีบหมดคีบหมด คีบหมดคีบหมดเคลียร์คีบได้ไม่เยอะ จะไม่เสียก็เกิดเสียเสียก็เกิดคนหนึ่งป่ะเมื่อกี้
กูออกไข่เลย
หรือว่า
ไข่อยู่ไหนวะ ไข่อยู่นี่
ถ้าเป็นหนึ่งมันจบไปนานแล้ว ถ้าไม่เป็นหนึ่งมันจบไปนานแล้ว
กูละท้อแท้
เฮีย
รอ dark เลยเนี่ยเดี๋ยว dark มันเปิดปุ๊บเราต้องเอามั่งอ่ะกูไปกดเปิดครับเปิด map ใหม่วะเมื่อกี้
It's my wish and duty.
wave wave มันดันสูงอยู่อ่ะ เดี๋ยวมันต้องมาเอา dark ไม่งั้นก็ดักอ่ะดัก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  มันกลัว wave มันกลัว wave มาดักดิ แท็บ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 เอาแท็บมันออกด้วย มึงก็วิ่งไม่ดูแท็บเลยซานี่เวน นั่นน่ะมึงเห็นแท็บไหมน่า
บุรีอยู่หายเลย
เอลสูมันจะยิงตามึงอยู่แล้วไอ้ชิปหาย เนี่ยมันซูมอยู่มึงมึงเห็นไหมเนี่ย เนี่ยแล้วมึงก็ยังจะเอาไอ้แชมป์
โดนจะยิง โดนยิงตายอยู่แล้วไอ้เฮีย
ไอ้แชมป์มึงอะไรของมึงเนี่ย ไอ้ชิบหายเอ้ย กูจะท้อกับมึงแล้วนะ อีนี่ก็ร้องเพลงจังเลย กูเริ่มจะหมดความอดทนกับมึงแล้วนะไอ้แชมป์ ไอ้ชิบหายดูมันตีดินะ เฮ้ยกูไปได้ dark ไอเวนแล้วกูจะเฮ้ยทำไม มึงก็โอ้ยอีเวนสองตัวนี่ก็ยืนกันเป็นคู่รักเลยนี่
โอ้ ทำไมเป็นมันชนะไปนานแล้ว
ไอ้เชี่ยแชมป์มึงนี่มึงสุดยอดจริงๆเลยไอเวน
Being a baby.
กูต้องมาเจออะไรอย่างนี้เนี่ยกูมาเจอมึงเนี่ย
<laughs>
ที่มันออกแล้วดูแม่งออกสร้อยเขียวมึงเอามาตีไข่วะมึงเอามาดูดเลือดมึงเอามาเดินแว้นเลือดได้เลือดไข่วะ ไอชิบหายออกเป็นแท้งเลยมึงออกอะไรมันก็ไม่มีประโยชน์แล้วไอแชมป์มึงออกไปได้แล้วตอนนี้
กูอยากชอบเลยว่ะไอ้เหี้ยเอ
ไอสัตว์เอ้้
ย
ย
ไม่ไหวว่ะไอ้เหี้ย <laughs>
เนี่ยอ่ะมึงมึงวัดกับไอ้ตัวเนี้ยอ่ะถ้ามึงเลือดไม่ลดน่ะไอ้เหี้ยเลือดมึงลด อ่ะเอาเข้าไปกูก็เลือดลดด้วยอ่ะ
ตายแล้วตายแล้ว
ถอยมาไอ้แชมป์ถอยมา
เคลียร์พอเคลียร์เคลียร์
กูบอกว่าให้มึงถอยมาไอ้แชมป์
I will lead my members towards the light.
เดี๋ยวถอยไปโอแตก
ถอยมาลีถอยมาลี ทำอะไรไม่ได้แล้วตอนเนี้ยรอในเลยรอส่วนเนาะ กูก็ไม่คิดว่าในมันจะชนะหรือเปล่าด้วยเนี่ยไอ้เหี้ยตอนเนี้ยเฮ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 ้ย
เฮ้ยโดนโดน โอ้ยเฮียช็อตเมื่อกี้
ไอ้แชมป์มึงอย่าเข้าไปดิ
มันตีจี๊บอะเมื่อกี้ โอ้ยไม่ตายตายตัวเดียวอ่ะตัวเกิดมันแบบอือหือไอ้เหี้ย
อืม
เมื่อกี้อ่ะมันไม่กระโดดอ่ะมันตีคีบอ่ะ
เอาแล้วไอ้แชมป์กูกันบ้านไงไอ้แชมป์
เคลียร์คลิปเคลียร์คลิปก่อน เออได้ได้
โอ้โห
<laughs> ตายแล้ว ออกไปตียังไม่จะไม่พอสองวิเลยเหี้ยจะแตก กูยอมแล้วเหี้ย
ไอ้ แชม
โอ
ป์
้ เหี้ย
มึงได้ลง YouTube และไอ้แชมป์ไอ้สัตว์ตานี้แหละกูจะประจานมึง
ออกไปไม่พอสองวิแตกเลยเหี้ย
เชี่ย ไอ้สัตว์แชมป์มึงเล่นกูแล้ว เล่นกูแต่หัววันเลย